สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอด ในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จาก ปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ใกล้มื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะแอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามถามข่าวคือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรในคลิปนี้สิได้มาเป็นตัวเลขพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อืมเอาเจริญพรเจริญพร
ไก่เข้ามาแล้วค่ะมาถามอีกคือเก่าแล้วค่ะปู่มื้อนี้
หมูมานำโยมแม่มานำคือเก่า
โยมแม่มานำค่ะปู่
อืม อืม ที่โค้งสุดท้ายตัวเนาะ
ค่ะ วันที่สิบสี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
ฝันแบบเมื่อคืนนี่ก็นั่นอยู่แต่ว่ามีแนวใดอยู่ฝันมีแนวใดเด้บัดนี้
อืมฝันมีแนวใดบัดนี้ค่ะปู่
เออเป็นเข่าสองศอกบ่นะ
เขาอันไหนครับปู่
เข่า เป็น เป็น เป็นเข่าเปียกอยู่บ่เข่าอยู่ถุงไหม
อืม
เป็นเข่าเข่าสองศอก
ค่ะ
แต่ว่าเข่าสองศอกมันเขาเจ้าเพิ่นว่าถุงละ สองร้อยห้าสิบว่าซั่น
อืมค่ะปู่ถุงถุงละสองร้อยห้าสิบมันบ่ค่ะปู่
เออถุงละสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
กูก็เลยว่าเอาไว้นำอีกจักคู่ซะบ่ซั่นนี่ เพราะว่าแต่มื้อนั้นฝันเห็นเลขผู้พอ
ค่ะ
มันแม่นมันสิมาเข้าตัวของผู้พอนี้ซั่นนี่ มันสิเข้าสองตัวบ่ซั่นนี่
ค่ะ
ตัวอัน อายุเพิ่นหกสิบห้าปีนะ
ค่ะ
ปู่เลยว่า หกหก หกห้าศูนย์น่ะนะ
ค่ะ
อันนี้ปู่ก็สิหันหัวให้นะหกห้าศูนย์มีแล้วปู่เลยว่าที่มันจะเป็นเก่าจังซี่นะมันเคยกันเพราะว่าเลขปู่นี่
จ้ะปู่
มันจะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
หันหัวห้าเทียนนั่นก็เลยห้าเทียนมันปิ่นหัวเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าปิ่นหัวให้เบิ่ง เป็น อันหัวก็สิเป็นเก้าห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ว่ามื้อนั้นก็ลงไปอันที่ปู่บอกนั่นเนาะว่า อายุผู้พ่อหกสิบห้าปี ที่ผู้น้องสาวฝันเห็นนะ
ค่ะ
น้องสาวฝันเห็น มาเห็นผู้พ่อผู้แม่นำแหม
ค่ะ
เพิ่นสิมาย้ำตัวนี้บ่ซั่นนี่
อืมค่ะปู่
แต่ว่าผมพอเพิ่นเห็นผู้แม่นั่น
ก็บ่แน่ล่ะค่ะปู่
มันจะมาตั้งแต่ อายุเพิ่นหกสิบหกแต่ว่าโดยมากเห็นเพิ่นผู้ฝันเห็นเพิ่นนี่มันจะมาเลขสี่สองสองสี่นะ
อ๋อค่ะ
ปู่ก็ลงไปแล้วเนาะลงไปแล้วก็ออกพร้อมออกกันเพี้ยนบ้านเนาะ
ลง ลาวค่ะปู่
อืมออกกันเล่าเพี้ยนบ้าน
ค่ะมื้อวันพุธที่ผ่านมานี่เด้
ปู่ก็เน้นว่าตัวนั้นปู่ก็เน้นให้หกสี่สองเลยเด้อล่ะ
ค่ะ
ก็แม่นว่าเจ็ดสี่อันสองสี่เนี่ยก็นี้เป็นสามตัวแตกหมดแล้วเล่าก็เลยนี่ไปเข้าเล่าเนาะ
ค่ะ
ไปเข้าเลขกันเพี้ยนบ้านเข้าเขา
จ้ะ
เลขเล่ามันแต่ว่ามันก็มีออกเลขใหญ่ได้คือกันหรอว่าเนาะเพราะว่าผู้ให้ทางรัฐบาลเนาะ
ค่ะแม่นแม่นค่ะปู่
ออกเลขเล่าได้มันก็นั่นได้คือกันล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นมันฝันได้ดีเด้ผู้ว่าผู้ก็เน้นไปเนาะหกวันสี่สองไหม
ค่ะ
สี่สองผู้บอกโยมตัดออกสี่สองสองสี่นะ
ค่ะ
ผู้ก็เน้นว่าเท่านั้นโอ้ออกไปออกทางเล่าก่อนก็มันออกทางเลขใหญ่ก็สิเหยียบมันผิดแต้มหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
เจ็ดเนาะเจ็ดสองสี่เนาะ
แม่น แม่นค่ะปู่
อืมเอาเอาตัวนี้ละเอาเราเอาเรียงตัวอันที่ที่เอาตัวเปลี่ยนตัวหันหัวนี่ละ
ค่ะ
เป็นอายุผู้พอ
ค่ะปู่
อืมเรื่องตัวเลขนำเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขนำนี่ก็ดีนี่ละไม่อายุผู้พอนี่ละผู้ว่าสิมาตัวนี้บ่ซั่นนี่
ค่ะ
อายุผู้พอมันเพิ่นหกสิบห้าปีนะ
ค่ะปู่
โอ้เลยว่างวดนั้นฝันเห็นเพิ่นเทปลาลงสามันออกอ่าหกห้าศูนย์
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าคันมันหันหัวก็มันจะเป็นเก้าห้าศูนย์จังซี่นะ
ค่ะเอาเราสิบเอ็ดมาจังไหนค่ะปู่
อันหนึ่งหนึ่งนี่มาอย่างไรผู้ว่าเอ๊ะมันปลาไหลนี่มันมันก็มีเป็นนั่นเลยเด้ผู้ตีนะ
ค่ะ
ผู้ว่ามันมาเป็นหนึ่งหนึ่งได้คือกันเพราะว่ามันมันเป็นตรงๆอ่ะนะ
มันเป็นตัวยาวๆเนาะ
เออแต่ว่าผู้ลงไปแล้วน้องสาวมาตีให้เหมือนว่าปลากับสองตัวมันก็แปดสองตัวผู้มันว่าฝันเกี่ยวนะ
เออ ค่ะ
มันว่าเกี่ยวนะ
ค่ะ
มันตีบ่ถือบ่ซั่นนี่
อันนี้ปู่เลยมาตีใหม่สิบเอ็ดใหม่
ปู่ก็เลยมาตีไม่เออว่าได้เข้าสองสอบน้ำนี่ล่ะก็แม่นเลขเข้าสองตัวบ่ซั่นนี่
ค่ะ อ๋อ ค่ะปู่
ก็แม่นเลขเข้าสองตัวบ่ซั่นนี่เพราะว่ามื้อนั้นปู่ก็ฝันว่าน้ำไหลขึ้นโพ้นนะ
ค่ะ
น้ำไหลขึ้นโพ้นเลยมีปลาไหลออกมาสองตัวนะ
ค่ะ
ปู่ก็ยังคิดมันเป็นห่วงน้ำตัวนี้อยู่นะ
อืม
คือมันสิมาแต่กูกูเคยฝันเห็นรถไฟมันก็ยังเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะเป็นเป็นเลขหนึ่งหนึ่งอะนะมันยังออกหนึ่งหนึ่งนะเห็นรถไฟนะ
แม่นค่ะปู่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปลาไหลมันก็เลี้ยงอุ้ยหุ้ยบ่ได้ออกมาคนละข้างนะ
ค่ะ
สองตัวผู้ก็เลยว่าโอ้ยสิบ่แม่นหนึ่งหนึ่งบ่ซั่นเนาะ
ค่ะ
ตีไปว่าเมื่อนั้นน้องสาวตีไว้ให้แปดสองมันก็บ่ฝันเกี่ยวนะ
ค่ะ
ผู้ก็เลยมาตีใหม่เบิ่งกันนะมันเป็นตัวยาวๆถ้าที่มันมาหนึ่งหนึ่งเลยคือรถไฟนะ
อืม
ผู้เคยฝันเห็นรถไฟมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งนี่
ค่ะ
นะผู้ก็เลยว่าเขาตีไปนำอีกเจ้าครูนะเพราะว่าเราก็ฝันว่าได้มีแนวได้สองอย่างเป็นคือเขาเขาสองถุงนะนะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอ้ามันเลขเข้าสองตัวซั่นนี่ตัวนี้ก็ตัวนี้คือมันตีบ่ถือซั่นนี่เดี๋ยวนี้ตีเป็นหกห้าศูนย์น่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมันสิมาเข้าแต่ห้าศูนย์นี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าหันหัวไว้นำนะ
อืม
เพราะว่ามื้อนั้นลงไปแล้วหกห้าศูนย์เนาะ
ค่ะปู่ ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าหันหัวเป็น เก้าห้าศูนย์นะ
ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ค่ะปู่
ปู่ว่ามาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าได้เข้า สองสอบนะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเลขสิเข้าสองตัวบ่ซั่นเด้ ปู่ก็เลยว่าเอ้า หันหัว หก เป็นเก้าก็น่าจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยเป็น เก้าห้าศูนย์
ค่ะ
ก็โลเลขว่าหลายตัวดอกเนี่ยอันนี้ว่า สองถุงถุงละสองร้อยห้าสิบว่าซั่น เนี่ยมันก็มาห้าศูนย์คือกันแม่นบ่ล่ะแต่ว่าปู่ว่ามันมีสองถุงน่ะนะ
อืม ค่ะ จ้ะ
ได้เข้าสองถุงน่ะนะปู่ก็เลยว่าเอ้า เพิ่นว่าถุงถุงละสองร้อยห้าสิบบางทีนะ
อ๋อ
ได้เข้าสองถุงเมื่อคืนฝันได้เข้าสองถุงเลขเข้าแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันสิเข้าตัวใดนะ
จ้ะ
ผู้ผู้สิตีถือตัวบ่นะ ปู่เลยว่าเอ๊ะสิบ่แม่นตัวนี้บ่ซั่นนี่วะตัวห้าศูนย์นี่บ่ซั่นนี่
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นปู่ลงไปมันอายุของผู้พรหกห้าศูนย์นะ
จ้ะปู่
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าหันหัวเป็นเก้าซะเนาะ
ค่ะปู่
เก้ากับหกตัวเดียวกันก็เลยว่าเป็น เก้าห้าศูนย์ซะบ่เพราะว่าฝันได้ได้เข้าสองถุง
ค่ะ
ฝันได้ได้เข้าสองถุงก็สิบ่ นี่บ่ซั่นนี่เมื่อมันมันสิเข้าสองตัวห้าศูนย์นี่บ่ซั่นนี่ เมื่อแม่นจังนั้นก็สิเป็นเป็น เข้าตัวอันปลาไหลสองตัวนี่บ่ซั่นนี่
อืม ค่ะปู่
อืมเสียงหยัง
เสียงรถ รถเขาเจ้าอันเฮ็ดถนนนะคะปู่
รถแมคโคร
รถแมคโคร
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ค่ะปู่
เอา ให้พี่โชคพี่หมานสู่ผู้ทุกคนทั้ง เอฟ ซี เอฟมินเด้อ
ค่ะ
เนาะกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำพอมีกำลังใจมาเอาดีเลยเขามาหอดปู่ก็เลยมาเอาโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะปู่
นี่ละปู่ก็ฝันได้ดีอยู่ฝันดีอยู่ฝันว่ามีแนวใด
ค่ะ
ได้เข้าสองถุง
ค่ะ
ถ้าเขาฝันได้เป็นเข่านี่มันก็เลขเข่าแล้วนะ แต่ว่ามันเห็นสิปู่ว่าย่านเข่าสองตัวนะ
จ้ะ ค่ะ
ปู่ก็เลยมาหันหัวนี่ล่ะตัวผู้สงสัยนี่ล่ะตัว หกกับเก้าตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะ
กับตัวปลาไหลนี่ล่ะ
ค่ะปู่
อาจจะตีบ่ถือตัวปลาไหลก็เลยก็เลยว่ามันตรงๆที่ว่าถ้าจะมันเป็นหนึ่งหนึ่งคือรถไฟนะ
จ้า
เอามีโศกมีหมันทึ่งสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะ
อืมเอาได้จับแสนเงินล้านวันที่
สิบเจ็ดค่ะ
อืม
สิบเจ็ดมกราคม
อืมเอามีโชคมีหมันสุผู้สุคนเอาเจริญพร
ค่ะขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
อืมอืมอืม
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรค่ะมื้อนี้ตัวเลขของปู่มีเก้าห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองห้าศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเก้าห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ สอง ห้าศูนย์นะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกโตนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ